แม้โชคลาภวาสนาจะมีน้อย จะต่ำต้อยในสายตาคนทั้งหลาย อย่าได้หวั่นกับคำพูดของใครๆ จงตั้งใจภาคเพียรสร้างความดี ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือความดี
กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต มาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง การทำบุญจะได้มากหรือได้น้อย ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใช้เงินมาก ท่านผู้ฟังครับ ขึ้นชื่อว่าการทำบุญนั้นก็มีด้วยกันมากมายหลากหลายวิธี มีด้วยกันหลายความหมาย และถ้าจะพูดถึงความหมายของบุญให้เข้าใจกันง่ายๆนั้น ชื่อว่าบุญนี้ก็คือความสุข ความบริสุทธิ์ เป็นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ก็มีอยู่จริง คืออาหารแห่งจิต คือกำลังที่สำคัญในการดำเนินชีวิต หรือในอีกหลายๆแบบ ก็ล้วนแล้วแต่ว่าแต่ละท่านนั้นจะมีความเข้าใจอย่างไร แต่ในที่นี้นั้นผมก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังให้เข้าใจกันแบบนี้นะครับ ในส่วนของการสร้างบุญที่ทำให้ได้บุญมากและมีความสุขมากนั้น ก็ขึ้นอยู่ที่เจตนาและจิตของเราเป็นสำคัญครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่จำนวนของเงินว่าจะมากหรือน้อย บุญนั้นไม่ใช่การแข่งขัน บุญนั้นไม่ใช่การหวังผลกำไร และก็ไม่ใช่การลงทุนที่จะหวังผลแบบเดียวกันกับทางโลก ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำในทีละมากๆ เพื่อที่จะให้ได้ผลตอบแทนมาก และก็ไม่ใช่การเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่ใช่ว่าเมื่อทำแล้วก็ต้องมานั่งทุกข์ มานั่งไม่สบายใจ บุญที่ทำแล้วได้มากจริงๆนั้น คือเมื่อได้ทำแล้วจิตนั้นเกิดความสุขมาก และถ้าจะให้มีอานิสงส์มากจริงๆนั้น ก็คือการที่เราทำด้วยเจตนาไม่หวังผลเข้าตัว ด้วยมีความตั้งใจไว้ว่าจะสละออกไม่เอาเข้า เพื่อที่จะลดความตระหนี่ถี่เหนียวในตน ให้เพราะความเมตตา ให้เพื่อช่วยเหลือ สงเคราะห์ สนับสนุน ให้ด้วยความจริงใจ เพื่อที่จะเผยแผ่เผยแพร่ความรู้ให้คนอื่นได้เป็นสุข ในส่วนขององค์ประกอบต่างๆ ยกตัวอย่างการทำบุญ เช่นในพรหมจรรย์เบื้องต้น คือการให้ทาน ทั้งวัตถุทานนั้นต้องบริสุทธิ์ เพื่อที่จะให้เราได้มีสติ ได้ตรวจทานวัตถุทานนั้น ได้พิจารณาอย่างละเอียด ได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วน ว่าตัวเรานั้นควรให้อะไรแล้วดี ให้อะไรแล้วเกิดประโยชน์ ตรงประโยชน์ ให้ตรงเหตุ ตรงเวลา ตรงต่อความต้องการ และถ้าจะให้มีอานิสงส์มากยิ่งขึ้น ในส่วนของผู้รับนี้ ผู้รับที่บริสุทธิ์ก็เป็นส่วนที่สำคัญ เพื่อที่จะนำทานวัตถุนั้นไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มาก ให้เกิดประโยชน์ต่อโลกธรรม และในส่วนของบุญที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลย แม้แต่สลึง แม้แต่บาทเดียว ก็มีอยู่ด้วยกันมากมายหลากหลายวิธี เช่น อย่างบุญในกิริยาวัตถุทั้งสิบข้อ ที่ท่านไม่ได้จำเพาะเจาะจงให้มีเฉพาะเรื่องของการให้ทาน ยังมีอีกมากมายหลายบุญที่เรานั้นสามารถที่จะทำได้ในทุกวัน ก็อย่างการเจริญสมาธิ การเจริญภาวนา การให้อภัยทาน การลงแรงช่วยเหลือ การให้ความรู้ แม้แต่การที่เราได้ร่วมอนุโมทนายินดีในกุศลผลบุญของผู้อื่น ในบางครั้งนั้น คนที่เขาได้ทำ คนที่เขาได้สร้างอะไรต่อมิอะไรมากมาย บุญก็ยังอาจจะสู้คนกวาดลานวัดไม่ได้ ถ้าใจของเขานั้นไม่บริสุทธิ์พอ หรือพระสงฆ์บางรูปที่อาจจะบวชมาหลายพรรษา แต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติไม่เดินตามพระธรรมวินัยนี้ เนื้อนาบุญก็ยังอาจไม่สู้มัคคทายก หรือสามเณรที่มีศีลบริสุทธิ์ไม่ได้เลย เราจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวิตกกังวลว่าถ้าเราไม่มีเงินทำบุญ แล้วตัวเรานั้นจะได้บุญน้อยกว่าคนอื่น สู้คนอื่นเขาไม่ได้ มีความสุขไม่ได้ ก็จึงเป็นอันสรุปได้ว่า บุญจะได้มากหรือได้น้อยนั้น ไม่ได้วัดกันที่จำนวนของเงิน หากแต่วัดกันที่ใจล้วนๆ โดยประการสำคัญคือตั้งใจมาก เจตนาดีมาก ก็ได้บุญมากครับ ท่านผู้ฟังครับ ทีนี้ผมก็ขออนุญาตมานำเสนอหัวข้อ
คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกสักท่านหนึ่ง ผู้เป็นพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะรู้จักและนับถือกันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือหลวงปู่ชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพง และหัวข้อที่ผมจะได้นำเสนอต่อไปนี้ ก็มาจากโอวาทธรรมคำสอนของหลวงปู่ท่าน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันหนึ่ง เมื่อมีฆราวาสคนหนึ่งตั้งคำถามกับหลวงปู่ว่า หลวงพ่อครับ ชาติหน้านั้นมีจริงหรือไม่ครับ แต่ว่าคำตอบของหลวงปู่นั้นก็กลับทำให้ผู้ถามนั้นถึงกับอ้าปากค้างกันไปเลย และนี่ก็เป็นคำสอนของหลวงปู่ชาที่อยากจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งเชื่อว่าก็อาจจะทำให้หลายๆท่านนั้นมีดวงตาที่เห็นธรรมขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ กับหัวข้อของคำถามที่ว่า ชาติหน้ามีจริงหรือไม่
เมื่อใดก็ตามที่มีผู้ถามคำถามนี้กับหลวงปู่ชา หลวงปู่ท่านก็มักจะให้คำตอบในเชิงลักษณะเดียวกัน โยม ถ้าถามอาตมาว่าชาติหน้ามีจริงไหม ถ้าอาตมาบอกว่ามี แล้วโยมจะเชื่อไหมล่ะ เชื่อครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบขึ้นในทันทีว่า ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นก็แสดงว่าคุณโง่ และคำพูดดังกล่าวของหลวงปู่นี้ ก็เล่นเอาคนถามงง ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ซึ่งหลวงปู่ชานั้นท่านก็ได้เมตตาอธิบายไว้ว่า มีหลายคนที่ถามอาตมาในเรื่องนี้ อาตมาก็ถามเขาอย่างนี้เหมือนกัน ว่าถ้าบอกแล้วจะเชื่อไหม ถ้าเชื่อก็โง่ เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน ไม่มีพยานอะไร ที่จะหยิบมาให้ดูได้ และที่โยมเชื่อนั้น ก็เพราะว่าเชื่อตามที่เขาเล่ามา ตามที่เขาว่ามันมี ไม่ว่าจะอย่างไร คุณก็เชื่ออย่างนั้น คุณไม่รู้ชัดด้วยปัญญาของคุณเอง อย่างนั้นคุณก็โง่อยู่ร่ำไป ทีนี้ถ้าอาตมาตอบว่าคนตายแล้วเกิด หรือว่าชาติหน้านี้มี อันนี้ก็มักจะพากันถามต่อไปอีกว่า ถ้าเกิดว่ามีพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ เรื่องมันก็มักจะเป็นอย่างนี้ มันก็หาที่จบลงไม่ได้ ก็มักจะเป็นเหตุให้ทะเลาะทุ่มเถียงกันไปไม่มีที่สิ้นสุด ทีนี้ถ้าคุณถามว่าชาติหน้ามีไหม อาตมาก็จะถามว่าพรุ่งนี้มีไหม ถ้าเกิดว่ามีพาไปดูหน่อยได้ไหม อย่างนี้แล้วคุณก็พาไปดูไม่ได้ ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะมีอยู่ แต่ก็พาไปดูไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น และถ้าวันพรุ่งนี้มี มันก็ต้องมี แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นั้น มันก็เป็นของที่ไม่สามารถหยิบยกมาเป็นวัตถุตัวตนให้เห็นไม่ได้ และความจริงแล้ว พระพุทธองค์ท่านไม่ให้เราตามไปดูถึงขนาดนั้น ไม่ต้องไปสงสัยว่า ชาติหน้ามีหรือไม่มี ไม่ต้องถามว่าคนตายแล้วจะเกิดหรือไม่เกิด ในส่วนนั้นมันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะหน้า มันไม่ใช่หน้าที่ของเราอย่างแท้จริง สิ่งที่เราควรจะรู้จริงๆ คือเราจะต้องรู้เรื่องราวของตนเองในปัจจุบันนี้ เราจะต้องรู้ด้วยว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านสอนให้เราถือเอาปัจจุบันนี้เป็นเหตุของทุกอย่าง เพราะว่าปัจจุบันนี้มันก็เป็นเหตุของอนาคต คือถ้าวันนี้ผ่านไป วันพรุ่งนี้มันก็จะกลายเป็นวันนี้ นี่ก็เรียกว่าอนาคต คือวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันจะมีอะไรได้นั้น ก็เพราะวันนี้เป็นเหตุ ทีนี้อดีตก็เป็นไปจากปัจจุบัน ก็หมายความว่าถ้าวันนี้ผ่านไป มันก็กลายเป็นเมื่อวานเสียแล้ว นี่ก็คือเหตุที่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ ฉะนั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ท่านจึงได้สอนให้เราพิจารณาเหตุทั้งหลายในปัจจุบันเท่านี้ นั่นก็พอแล้ว ถ้าปัจจุบันนี้เราสร้างเหตุไว้ดี อนาคตมันก็จะดีด้วย และอดีตคือวันที่ผ่านไปมันก็ย่อมดีด้วย และที่สำคัญที่สุด ก็คือถ้าเราหมดทุกข์ได้ในปัจจุบันนี้ แล้วอนาคตคือชาติหน้า ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพูดถึงมันอีก และถึงแม้ว่าธรรมะจะเป็นสิ่งที่อยู่เหนือคำพูดคำสอนทั้งหลายนั้น มันก็เป็นคำที่สมมุติขึ้นมาพูด ตัวธรรมะแท้ๆนั้นมันอยู่เหนือคำพูด ผู้ที่มีปัญญารู้เห็นธรรมะ ท่านไม่ต้องการอะไร ไม่เอาอะไรอีกแล้ว เพราะถ้าจะเอาความสุข ความสุขมันก็ดับ ถ้าจะเอาความทุกข์ ความทุกข์มันก็ดับ จะเอาวัตถุสมบัติข้าวของอะไรต่างๆ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันก็จะดับเหมือนกัน แม้แต่ร่างกายที่คนหวงแหนกันนี้ เกิดขึ้นแล้ว ที่สุดแล้วก็ดับไป ก็ได้จบลงไปกับโอวาทธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชาสุภัทโท ผู้ได้รับสมญาว่าเป็นผู้ก้าวล่วงความสงสัยในนิกาย พระสุปฏิปันโนผู้ควรแก่การสักการะอีกท่านหนึ่ง ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็อีกเช่นเคยครับ ท่านผู้ฟังก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย สาระความรู้ ข้อฉุกคิด คติเตือนใจ มาพูดคุยก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้ก็ขอเสนอหัวข้อของข้อคิดสั้นๆ ให้เราได้ฉุกคิดในเวลาที่เรานั้นเริ่มจะโมโห หรือมีอารมณ์โกรธ ท่านผู้ฟังครับ ในเวลาใดก็ตามที่ตัวของเรานั้นเริ่มมีอารมณ์โมโห ก็ขอให้ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่า ในชีวิตนี้ของเรานั้นจะมีเวลาที่เหลืออยู่จริงๆ อีกสักกี่วัน ใหญ่เราต้องเสียเวลาไปเพราะเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง และเมื่อใดที่เรานั้นกลัดกลุ้ม ก็ขอให้ลองสูดลมหายใจเข้าให้ลึกๆ ลองทบทวนดูว่าชีวิตนี้มันมีแต่ลดลงลดลง ปฏิทินที่เราได้ฉีกไปในวันนี้ ก็กำลังส่งสัญญาณบอกเราว่าได้ลดไปอีกวันหนึ่งแล้ว การได้พบหน้ากันในวันนี้ ก็ถือว่าได้หมดโอกาสที่จะเจอกันอีกครั้งกับคนคนนั้นไปหนึ่งครั้งแล้ว เมื่อได้ลองคิดพิจารณาดูแล้ว แล้วเราจะมานั่งกัดกลุ่มในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม ไม่มีใครที่ถูก ไม่มีใครที่ผิด มีก็เพียงแค่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเท่านั้น และคนที่เราถูกใจต่อให้เขาทำผิด เราก็จะไม่รู้สึกโกรธ แต่ถ้าคนที่เรานั้นไม่ถูกใจ ต่อให้เขาจะทำถูก เราก็ยังเห็นว่าเขาขวางหูขวางตา ก็ยังที่จะไม่พอใจเขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอให้ได้ใช้สติ พิจารณาดูให้ดีๆ ก็อย่าได้คิดที่จะไปอาฆาต หรือไปพยาบาทเบียดเบียนต่อใครเลย และเมื่อใดก็ตามที่มีใครบางคนนั้นทำให้เราเจ็บปวด ก็ขอให้ลองปล่อยให้มันเป็นไป ลองพิจารณาทบทวนดูดีๆว่าชีวิตนี้นั้น ไม่มีใครที่จะอยู่ยงคงกระพัน ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง คนที่รวยล้นฟ้า หรือไม่ว่าจะเป็นคนที่รักกันปานจะกลืนกินในอดีตนั้น วันนี้ก็เหลือไว้แต่ชื่อ สุดท้ายแล้วก็จะเห็นได้ว่าเรานั้นก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่เคยมาเยือนโลกใบนี้ และต่อให้เราแค้นเราก็ต้องจากไปจากโลกใบนี้ และต่อให้เราอาลัยอาวรณ์ เราก็จะต้องจากโลกใบนี้ไปสักวันหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจ ก็ขอให้ลองไตร่ตรองดูว่าไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ไปได้ตลอดไป ตัวของเรานั้นอาจไม่ได้รวยล้นฟ้าเหมือนกับเศรษฐีที่มีเงิน แต่ว่าเรานั้นก็อาจจะมีความสุขอันเรียบง่าย ที่แม้เศรษฐีหลายๆคนนั้นก็อาจจะโหยหากันก็เป็นได้ และก็ขอให้คิดไว้ว่าอย่างน้อยๆตัวของเราเองนั้น ก็ยังแข็งแรงมากกว่าอีกหลายๆคนที่นอนป่วยอยู่ตามโรงพยาบาล ตัวของเรานั้นโชคดีกว่าคนอื่นมากมายสักเพียงใด ก็ขอให้เรานั้นลองคิดพินิจพิเคราะห์ให้ดี ก็ขอให้จงจำไว้ว่ามองล่างเราก็จะเหลือมองเหนือเราก็จะขาด และเมื่อใดก็ตามที่ตัวเรานั้นถูกเอารัดเอาเปรียบ ก็ลองปล่อยวางดูบ้างพูดมากก็จะเสียมิตรคิดเล็กคิดน้อยก็จะเสียกำลังใจของเรา ก็ขอให้ได้จำไว้ว่าเงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดิน แค่นี้ก็เพียงพอให้เราได้สุขใจแล้วครับ อย่างน้อยๆนั้นก็ขอให้เราได้คิดว่าในวันนี้เราก็ยังกินข้าวได้ยังนอนหลับ ยังมีเสื้อผ้าอาภรณ์มีเครื่องนุ่งห่มให้ได้สวมใส่ ยังสามารถไปเที่ยวได้ยังมีคนอยู่รอบกาย ยังมีโอกาสได้อ่านหนังสืออ่านเฟซอ่านไลน์ ยังมีลมหายใจมีโอกาสที่จะได้สร้างคุณความดีต่อไปคือเราอาจจะยังโชคดีมากกว่าหลายๆคนในโลกนี้ ความสุขนั้นอาจจะหาได้ไม่ง่ายแต่ทว่าความเรียบง่ายนั้นทำให้ชีวิตเป็นสุขได้เช่นกันครับ แค่เราต้องรู้จักวิธีที่จะสุขให้เป็น และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำมาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้นจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอกับความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ